เอา เอฟซีครับ มื้อนี้แม่ครัวเนาะ ให้แม่ครัวเพิ่นทอดบักพริกให้เอฟซีนี่ พริกแห้งนะครับผม สิทอดให้กรอบๆ ใหม่ๆ นะครับผม มื้อนี้สิต้มส้มปลาค้าวครับ เอฟซีครับ ออกล่ามาได้ครับพ่อใหญ่ทันครับ ปลาค้าว ไซส์กำลังงามเลยครับ ย่อมๆ เลย โอ้ น้ำลายไหล บ่ทันกินข้าวเที่ยง เอฟซีเอ้ย ไปหว่านแหครับ พ่อเฒ่ากับพ่อใหญ่ทัน อันนี้คือตัวเฮาสิใส่น้ำต้มเนาะครับ เอฟซี เป็นใบบักกูดครับ ใบบักกูด แล้วก็หัวหอม หอมแดงครับ นี่ครับ ตะไคร้ ไอ้ต้นผักชีเนาะ นี่ ข่าบ่ได้เอาใส่ เอฟซี เดี๋ยวสิ นี่แหละ ต้มส้มไอ้ค้าวนี่แหละครับผม เดี๋ยวรอไอ้พริกกับสาวหน่อยก่อน สาวหน่อยให้เพิ่นคั่วทอดพริกให้ครับ ตัวนี้จะยี้ใส่เลยนะครับผม บ่ตำ จะยี้ใส่เป็นไอ้กับน้ำต้มนะครับผม นี่ทีเด็ดเลย เฮ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งตอนบ่าวหมูเอาใส่หม้อ เอฟซี เครื่องต่างๆ ครับผม เอา เอฟซีครับ มาเบิ่งกันต่อครับ นี่คือพริกครับ บ่าวหมูทอดเรียบร้อยเนาะ มายี้จังซี่เลย เอฟซี นี่ครับ หักยี้จังซี่ครับ ใส่หม้อ บ่ต้องตำนะครับผม ตัวนี้จะออกแบบหอมเลยนะครับผม เครื่องต้มเฮา นี่ครับ ตะไคร้ แล้วก็ไอ้ผักชี ฝนตก เอฟซีเอ้ย เฮ็ดท่ามกลางฝน ใบมะกรูดครับ ใส่ลงไป อันนี้หัวหอม เอฟซี กะมือหนึ่งถ่าย มือหนึ่งเฮ็ดไปพร้อม เอฟซี บ่มีคนมาซอยครับ สาวหน่อยเพิ่นย้านฟ้าย้านฝน ไปแล้ว เฮ็ดผู้เดียวเลย ว่าซั่นว่าสาวหน่อยว่า บ่าวหมูกะจัดไปครับ เด็ดเป็นเด็ดแหละ เอฟซีเอ้ย นี่ครับ เครื่องต้มเฮา เกลือครับผม ถืกฝน เกลือถืกฝน ใส่ไปเพื่อบ่ให้เขาคาวครับ เอฟซี เอา น้ำครับ เติมลงไปครับ พอครับ น้ำขันเดียวพอ เฮ็ดแบบคลุกคลิก เอฟซี เอา เดี๋ยวมาเบิ่งตอนบ่าวหมูเอาปลาใส่อีกเทื่อนึงนะครับ ใส่หม้อ เพราะว่าให้หม้อน้ำเขาเดือดก่อน เอฟซี ครับ เอาครับ เอฟซี ครับ น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือด นี่ครับ ปลาครับ นี่ ไอ้ค้าวครับ หัวปลาค้าว เอา นี่ครับ ใส่ลงไปทีละตอนจังซี่เลย เอฟซี เอ้ย นี่ครับ สุดยอด อ้าย น้ำลายไหลบ่ เอฟซี เอ้ย สีสันเป็นไงครับ สีสัน สุดยอด ไอ้ค้าว ไอ้ค้าว เดี๋ยวรอเดือดอีกเทื่อครับ เอฟซี เดี๋ยวบ่าวหมูสิปรุงเครื่องครับ ปรุงไอ้รสชาติ ให้หม้อเขาเดือดอีกเทื่อก่อน ใส่เตาฟืนนะครับผม คลาสสิกอีหลี ใส่เตาฟืนเฮ็ดกิน อันนี้ก็ปลาค่อใหญ่ เอฟซี หว่านมาได้จากทามเหมือนกันแหละครับนี่ กลับมาจากทามครับ ใหญ่ท่าน มากะ เพิ่นพากันย่างปลานี่ล่ะ สิเฮ็ดเป็นไอ้กับข้าวแลง บ่าวหมูมาคิดอยากกินไอ้นี่ครับ ต้มครับ แล้วมันได้วัตถุดิบมาเนาะ เอฟซี เนาะ ปลาค้าวเนาะ วัตถุดิบอย่างดีเนาะ มาน้ำลายไหลเด้ จังได๋ล่ะ มันจะค่อยสิตำ เอฟซี ไฟสิดับ ปลาบ่ทันสุก โอ้ ฟ้าก็เหลี่ยมพึบๆ เอฟซี เอ้ย บ่าวหมูเทิงถ่ายคลิปบัดตานี้ ก็ซ้ำสาวน้อยเพิ่นย้านดอก เอฟซี เพิ่นว่าบ่อยู่นำดอกว่าซั่นว่า ย้านฟ้าว่าซั่น มาถ่ายคลิปตอนฝนตกฟ้าฮ้องว่าซั่นว่า เอา เดี๋ยวมาเบิ่งตอนบ่าวหมูไอ้ปรุงรสชาติอีกเทื่อนึงครับ เอาครับ เอฟซี ครับ เฮามาเบิ่งบ่าวหมูสิปรุงรสชาติแล้วครับ เอฟซี เอ้ย เดือด สุดยอด เบิ่ง เอฟซี หัวหอม ครับ เนื้อปลา ส้มที่เฮาใส่คือมะขามเปียกนะครับผม ใส่มะขามเปียก อู้ อ่อนซ้อนบ่ เอฟซี เฮ้ย เฮ้ย เด็ด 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 อันดับแรกก็ต้องชิม ซิมมาก่อนครับ คนเฒ่านี่ฮ้องโอยเลย FC เอ้ย จี๊ดจ๊าดแฮง ค่อนข้างจะไปทางเผ็ดนะครับผม เพราะว่าพริกแห้ง พริกแห้งเฮาใส่ทอดเอานะครับผม ทอดแล้วมายีใส่ ใส่มะขามเปียกนะครับผม เป็นส้ม แล้วก็ตอนเฮาจะกินนะครับผม มะนาวนะครับผม ปาดมะนาวเป็นเปียงเป็นเปียง แล้วก็บีบใส่ถ้วยยามเฮาตักกินนะ FC น้ำปลานะครับผม เมื่อกี้ ตามด้วยผงนัวนะครับผม โอเคนะครับ FC เบิ่งครับ ขนาดย่อมๆ นะครับผมนี่ อันนี้กระเพาะครับนี่ กระเพาะไส้สุดยอดเลย แซ่บ FC เอ้ย พอแล้วครับ ลงโตแล้ว อู้ แซ่บ เดี๋ยวรอให้เนื้อปลาเขาเปื่อยจักหน่อยครับ เดี๋ยวบ่าวหมูจะใส่ต้นหอมแล้วก็ปรุง FC ถือว่าเสร็จสิ้นการต้มส้มปลาค้าวครับ FC ครับ เอาละครับ FC ครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ หอมบัวครับ หอมบัว นี่ครับ โรยหน้าลงไปครับ นี่ โอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน FC เอ้ย นี่ครับ เรียบร้อยครับ ต้มส้มปลาค้าว ต้มส้มปลาเนื้ออ่อน FC โอ้ อ่อนซ้อน เบิ่งสีน้ำครับ โอ้ ส้มก็กำลังดีครับผม คักเลย ก็คือบ่าวหมูว่าเนาะ นี่บ่าวหมูปาดไว้แล้วครับ บักนาว เวลาเฮาเอาใส่ถ้วยแล้วครับ เฮาก็บีบบักนาวเติมไปอีกครับ มันจะได้ความสดชื่นแล้วก็หอมเพิ่มเติมอีกเนาะ FC เดี๋ยวบ่าวหมูขออนุญาตปรุงหม้อครับ สิมาตักใส่นี่ เพื่อสิเอาเข้าไปแต่งพาข้าวกินเนาะ FC เนาะ เอาละครับ เอฟซี มาเบิ่งกันต่อบัดนี้ บ่าวหมูสิตักปลาใส่ไอ้ถ้วยใหญ่เนาะ นี่ จกโลกใหญ่เพิ่น ตักตอนปลาก่อนครับ เอฟซี ครับ อันดับแรกตักเอาตอนปลาก่อน นี่ครับ โอ้ย โตกำลังงาม เอฟซี ปลาประมาณเกือบโลได้ครับ คันว่าโลพอดีเนาะ ปลาค้าวตัวนี้ โอ้ย ควน เอฟซี เอ้ย เห็นกันบ่เนาะ เอ้ย หัวหอมครับ ตักเอาตอนปลาก่อน ไอ้ขาว ไอ้ขาว นี่ โตส่ำนี่แหละ เอฟซี กำลังเฮ็ดกินดีครับ ได้ครัวหนึ่ง ได้แลงหนึ่ง ได้คาบหนึ่งพอดี เออ เด็ดคัก นี่ เอฟซี เอาละครับผม สำหรับคลิปไอ้ต้มส้มปลาค้าว หรือว่าปลาเนื้ออ่อนนะ เอฟซี เนาะ ก็สิจบไปแค่ส่ำนี้เนาะ ก็มีโอกาสหน้าบ่าวหมูสิเฮ็ดเมนูใด หรือว่ามีอันใดเด็ดๆ ถ่ายคลิปให้เอฟซีได้เบิ่ง ก็สิจัดแจงให้ได้เบิ่งคือเก่าล่ะครับผม เอา ฝากติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลำนำอีสาน เอฟซี สุดท้ายท้ายสุดครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม